ข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย My Mado Blocking Style ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงสะเทือนวงการฟุตบอลไทย OH เรวันจ่อจะคว้าตัวชนาธิป สงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยนะโดยกลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยในวันนี้เมื่อทางสโมสร OH เรวันทีมชั้นนำในศึกจูเปแลโปรลีกลีกของสุดทางเบลเยียมกำลังเดินหน้าที่จะคว้าตัวชนาธิป สงกระสินดาวรุ่งเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยจากคาวาซากิฟอนตาเน่ซึ่งงานนี้ชนาธิปตอนนี้กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากบนถิ่นฟอนตาเน่แล้วหลังไม่ค่อยได้รับโอกาสจากทางโชรุโอนิกิถึงแม้ว่าจะหายเจ็บมานานนะฮะแต่ถ้าว่าจะได้ลงสนามต้องรอจนถึงเกมฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพที่จะพบกับทีมระดับนอกลีกอย่างทางโทจิกิซิตี้ ซึ่งหากทางชนาธิป สงกระสินได้ย้ายไป OH เวอร์จริงๆเป็นโอกาสดีที่แฟนบอลไทยจะได้เห็น2นักเตะไทยไปค้าแข้งในยุโรปพร้อมกันซึ่งอีกคนก็คือสุบนัทเหมือนตาเจ้าหนูวัย 20 ปีวันเดอร์คิชของเมืองไทยที่ทางบุรีรัมย์นั้นยืนยันเป็นที่เรียบร้อยว่าฤดูกาลหน้าไปลุยยุโรปเต็มตัวอย่างแน่นอนครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของชนาธิป สงกระสิน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ บีจี ปทุมเซอร์ไพรส์คว้าอดีตแข้งท็อปบุรีรัมย์ล่าแชมป์นะโดยงานนี้ทางสโมสรบีจี ปทุมภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อย่างโค้ชชงธงชัยสุโกกีปรับทัพครั้งใหญ่จัดการคว้าตัวอดีตแนวรับตัวเทพบุรีรัมย์เรนาโต เคียวเรชเสริมแกร่งเกมรับล่าแชมป์ซีเกมในฤดูกาลหน้านอกจากบีจี ปทุมจะวางเป้าหมายทวงคืนบัลลังก์แชมป์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเขาเองยังมีภารกิจสำคัญบนเวทีเอเชีย AFC Champions League 2023 ซึ่งจะพบกับทีมแกร่งจากประเทศจีนในรอบเพลย์ออฟในครั้งนี้กันอีกด้วยสำหรับทางเรนาโต เคียวริชเคยติดทีมชาติโครเอเชียชุด U19 ปีและชุด U21 ปีแถมยังเคยผ่านการเล่นบนเวทียุโรปในฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกและก็รอบคัดเลือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมโค้ชธงนะฮะเริ่มออกล่าแต้มในครั้งนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับหลังบินซ้อมกับทีมยักษ์ใหญ่ในเจลีกเจริญศักดิ์วงกรและลูกทีมชาติไทยโพสต์ช็อตกลับบ้านหลังเสร็จสิ้นภารกิจที่ญี่ปุ่นนะ โดยงานนี้เป็นภาพสุดประทับใจจริงๆนะฮะสำหรับทางเจ้าเช่เจริญศักดิ์วงกรปีกความเร็วสูงทีมชาติไทยที่เพิ่งจะกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นหลังบินไปชุบตัวกับสโมสรใหญ่ในเจลีกดีกรีแชมป์เอเชียอย่างทางอุระวะเรดไดมอนด์ล่าสุดเจริญศักดิ์เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรนะฮะก็ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจหลังจากเดินทางกลับที่ญี่ปุ่นเขาก็กลับไปทำไร่ทำสวนที่บ้านทันทีเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของเขาซึ่งงานนี้ทางเจ้าเท่นะครับได้โพสต์ภาพแคปชั่นนี้ระบุว่าวัยรุ่นบ้านนานะ โดยสำหรับทางเจริญศักดิ์วงกรริมเส้นความเร็วสูงทีมชาติไทยมีลุ้นที่จะเป็นนักเตะคนไทยคนต่อไปบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นเขาคนนี้จะมุ่งมั่นสู่เป้าหมายได้หรือไม่แฟนบอลไทยเตรียมรับชมและก็รอดูกันได้เลยครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาได้ยังไงบิ๊กยิมส่งกำลังใจชบาแก้วยืนยันพร้อมหนุนต่อเนื่องนะ โดยการนี้ยุทธนายิมการุณอุปนายกสมาคมเดินทางให้กำลังใจและก็รับชมการฝึกซ้อมของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีณ สนามศูนย์ฝึกพัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีวันที่ 7 มิถุนายนซึ่งกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กรกฎาคมโดยบิ๊กยิมยุทธนายิมการุณได้กล่าวว่าจากที่ได้รับมอบหมายจากทางสมาคมให้ดูแลสนับสนุนทั้งเรื่องภายในและก็นอกสนามของฟุตบอลหญิงซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เข้ามาดูแลในส่วนของฟุตบอลชาย U23 ปีและก็ U17 ปีล่าสุดนั้นได้มีโอกาสได้ดูแลฟุตบอลหญิงในช่วงการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ด้วยโดยเขาได้บอกว่าผมก็ถือโอกาสเข้ามาเยี่ยมเยียนและก็มาแนะนำตัวให้กับทีมงานและก็น้องๆฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย U19 ปีได้รู้จักที่ผ่านมาก็ตามข่าวมาอย่างต่อเนื่องอยากจะให้ทุกคนได้รับความสะดวกสบายก่อนจะออกไปทำหน้าที่เพื่อชาติมีสุขภาพแข็งแรงแต่มีความดุดันแบบสุภาพสตรีเชื่อว่าพวกเรานั้นยังพัฒนาต่อไปได้และก็อยากจะเห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสมาคมจะพยายามผลักดันให้ลีกหญิงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเดือนหน้าทุกคนต้องเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียทุกคนนั้นมีส่วนสำคัญกับทีมอยากจะให้ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ก่อนเชื่อว่าในอาเซียนนั้นเราอาจสามารถสู้ได้อยากจะให้ทุกคนทำให้เต็มที่ตั้งเป้าไปถึงแชมป์ให้จงได้สมาคมจะคอยดูแลในเรื่องราวต่างๆมากมายรวมไปถึงตัวพี่ก็อะไรก็ตามที่ต้องการพยายามจะหามาให้ช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดขอให้พวกเรานั้นทำให้เต็มที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้สำเร็จบิ๊กยิมได้กล่าวสำหรับทางทัชบาแก้ว U19 ปีจะแบ่งการเก็บตัวออกเป็นทั้งหมด 3 ช่วงก่อนจะคัดผู้เล่น 23 คนเพื่อเดินทางไปยังประเทศอินโดนีเซียลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในวันที่ 19 มิถุนายนกันต่อไปในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยหญิงกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ งานเข้าซะแล้ว FIVB เผยอันดับโลกบราซิลใหม่แซงเซอร์เบียขึ้นอันดับท็อป 1 ส่งผลต่อทีมชาติไทยทันทีกลายเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะฮะเมื่อทางสมาพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ขึ้นหัวข้อใหญ่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิลขึ้นท็อปอันดับ 1 ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแทนที่ของเซอร์เบียหลังผลงานผ่าน VNL ในช่วงสัปดาห์แรก จากการประกาศอันดับโลกใหม่ดังกล่าวของทาง FIVB ส่งผลต่อทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทันทีที่กำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศบราซิลจากเดิมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีความหวังที่จะเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียทีมอันดับที่ 1 ของโลกก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะฮะซึ่งวันนี้เพื่อที่จะได้แต้มสูงสุดในการขึ้นอันดับโลกในครั้งนี้เซอร์เบียซึ่งอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยดีนักอีกด้วยไปแจกแต้มให้กับแคนาดาในสนามแรกมากถึงบวก 12.26 คะแนนโดยผลที่แคนาดาชนะเซอร์เบียไป 3-2 เซตซึ่งงานนี้แคนาดาแพ้ทีมชาติไทยมาด้วยในสนามแรกหากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะเซอร์เบียที่รั้งอันดับ1ของโลกมาได้ที่จะพบกันในสนาม2ได้จะทำให้อันดับแต้มอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพุ่งอย่างแน่นอนแต่ถ้าว่าตอนนี้ทีมชาติเซอร์เบียอันดับโลกกลับหล่นลงไปรั้งที่ 5 ของโลกซึ่งจะทำให้การคิดคะแนนก็จะน้อยจากเดิมมากต่างจากตอนที่พวกเขารั้งอันดับที่1ของโลกส่งผลให้ทีมชาติไทยเสียโอกาสครั้งสำคัญที่จะเก็บแต้มในครั้งนี้ซึ่งอันดับโลกมีผลที่ทางทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะได้ไปลุยโอลิมปิกเกม 2024 ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์อีกด้วยทั้งนี้ไทยจะอยู่ในกลุ่มร่วมกลุ่มกับทางเยอรมนีสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียและก็โครเอเชียซึ่งแข่งขันในระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายนที่ประเทศบราซิลนะเป็นว่างานนี้ใครเป็นแฟนพวกเขาก็ตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาละยังไงบาร์เซโลนาแถลงแอบแซะลีโอเนลเมสซี่หลังเลือกย้ายไปที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ โดยงานนี้สโมสรบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนออกแถลงการหลังลีโอเนลเมสซี่ตัดสินใจเลือกย้ายไปที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกา โดยความเคลื่อนไหวการย้ายทีมของลีโอเนลเมสซี่แนวรุกเบอร์หนึ่งของโลกตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอันอินเตอร์ไมอามี่ทีมในศึกเมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกอเมริกาล่าสุดสโมสรบาร์เซโลนาก็ออกแถลงการทันทีถึงประเด็นในการย้ายทีมของลีโอเนลเมสซี่พร้อมแอบแซะนะว่าย้ายไปลีกที่มีความต้องการน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงความกดดันในครั้งนี้โดยแถลงการระบุเลยนะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายนเฮอร์เก้ เมสซี่บิดาของนักเตะตัวแทนได้แจ้งกับท่านประธานสโมสรจอห์น ลาปอร์ตาถึงการตัดสินใจของนักเตะที่จะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่แม้ว่าจะได้รับข้อเสนอจากทางบาร์เซโลนาโดยคำนึงถึงความต้องการของทั้งบาร์เซโลนาและก็ลีโอเนลเมสซี่ให้เขาไปได้สวมเสื้อบาร์เซโลนาอีกครั้งโดยประธานลาปอร์ตาบอกว่าเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของเมสซี่ที่ต้องการจะแข่งขันในลีกที่มีความต้องการน้อยห่างไกลจากสปอตไลท์และความกดดันที่เขาได้รับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าโชคดีนะครับเมสซี่ขอโชคดีกับเส้นทางที่คุณเลือกนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Posting Style ประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ